3, 2, 1, 0.
กศน.อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ขอนำเสนอกศน. 5D พรีเมียม กศน.ตำบลโคกศิลา ครูผู้รับผิดชอบ นางนงเยาว์ภูเงิน ครูกศน.ตำบล ประวัติความเป็นมาของกศน.ตำบลโคกศิลา อยู่ห่างจากอำเภอเจริญศิลป์ไปทางทิศตะวันออก ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร ตำบลโคกศิลา มีเนื้อที่ประมาณ 33,726 ไร่ มีอาณาเขตคือ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลธาตุอำเภอวานรนิวาส ทิศใต้ติดต่อกับตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดิน ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลศรีวิชัยอำเภอวานรนิวาส ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลเจริญศิลป์อำเภอเจริญศิลป์ กศน.ตำบลโคกศิลา ตั้งอยู่บริเวณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลโคกศิลา เลขที่ 168 หมู่ที่ 7 ตำบลโคกศิลา อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลโคกศิลา มีการจัดทำฐานข้อมูลในระบบ DMIS มีการจัดทำแผนข้อมูลปฏิบัติการกศน.ตำบล และมีการจัดทำข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทางวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการ ความจำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบจัดทำแผนปฏิบัติการให้เป็นปัจจุบัน และมีข้อมูลครบถ้วน ตามตัวชี้วัดที่กำหนด ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบลโคกศิลา ดึงดูดความสนใจ และเชื้อเชิญต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สภาพอาคารของกศน.ตำบลโคกศิลา อยู่ในสถานที่ที่มั่นคง และมีความเป็นสัดส่วน มีความปลอดภัย เป็นเอกเทศ ได้รับงบประมาณการก่อสร้าง จากสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และได้รับการอนุเคราะห์พื้นที่สาธารณประโยชน์ จากชาวบ้านโคกศิลาหมู่ 7 ตำบลโคกศิลา อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร มีการจัดสภาพแวดล้อม โดยยึดหลัก 5 ส มีความพร้อมที่จะให้บริการแก่ประชาชน และผู้รับบริการ สะอาด ปลอดภัยต่อผู้รับบริการ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศ มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของกศน.ตำบล ตามบริบทของพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ และมีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ มีการจัดทำ QR Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย มีการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยอธิบายและสอดแทรกกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ มีเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลโคกศิลา มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศน.อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ที่ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต กศน.ตำบลโคกศิลา มีการจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU ร่วมกับภาคีเครือข่าย หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลโคกศิลา มีนวัตกรรมที่สามารถนำไปจัดการเรียนการสอนได้จริง มีสื่อ อุปกรณ์ที่เหมาะสม ในการจัดการเรียนการสอน มีช่องทางการเรียนรู้ที่หลากหลายรูปแบบ เช่น Facebook Line Google Classroom QR Code เป็นต้น